านเสียซุนครับบุกถึงบ่อเลยครับโอ้โหป๋าจัดเองครับ ไม่ธรรมดา คันใหม่เจ้าคริสนะครับ โอ้ฮะ ธรรมดาเสียคริสครับ พอดีได้คันใหม่ รถใหม่มาไม่ยอมขับแมคโครเลยครับ ขับรถเจ้าของเลย ลำบากถึงป๋าซุนเลยครับคราวนี้ ลอกนานะครับ ปีที่แล้วนานี้ผมก็เกี่ยวนะครับ ปีนี้ใครลอกก็ ใครเป็นคนลอกก็มาเกี่ยวเองให้นะ โอ้โห ไปแล้วครับ คันโน้นนะครับ จมอยู่ โอ้โห คันใหม่ก็เกือบไม่รอด อ้าว เอ้า บึดจำบึด โอ้ ไปแล้วครับโอ้โห ควันขโมง โอ้ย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  สุนรายการครับ โอ้ โอ้ลอก โอ้ดินยุบเย็บยุบยิบเลยครับ แมคโครบิดตัวครับยังยุบเลย ตลบเลยครับพี่น้อง อ๋อ โอ้โห ป๋า ขับเองเลย <laughs> ยับ เดแน่เลย โอ้ แสดงนี่ច្រូតឆ្នាំថ្មីនេះ ទេ មលិចទេ
นี่นักเธอเสร็จทุ่งโอย
อารา กายก็มาច្រូតគ្នា
ยาวแล้วเลย
ตะเกา แกลอกไปถึงไหน
วิ่งเดียวเลย
อันนี้ติดต่อเขาเลยเด้อ เขามีรถเกี่ยวเนี่ย ใครลอกเกี่ยวเองเลยเด้อ ใครเลือก ใครลอกมาเกี่ยวด้วยตอนเกี่ยวอะ ก็นั่นแหละ ไอ้ขนาดทางนั้นลอก 6 ปีแล้วลงไปมิดซีรี
มิดเหมือนกัน
ก็นี่นะ ของตารมอ่ะ ปีเมื่อกี้นะ บอกลอกตั้ง 5-6 ปีแล้วเนาะ นี่ลำบากเลย ไม่ได้พักเลย <laughs> เสี่ยคิดไม่ขับแล้วครับ แมคโคร <laughs> ได้รถดำใหม่มา
เด็กมวยด้วย
ฮะ
เด็กมวยดับด้วย
มีอารามือตีเนาะ เองเนาะ แต่ตลาดเจ้า
อารามือ
จูลกี่บอก็ยังท่ายติดเนาะ เดี๋ยวจูลกี่บอก็ยังท่ายติดนะ
មួយឡារថដាំ
900,000
900,000 แล้วแต่
900,000
900,000 โอ้ นี่ เดี๋ยวรถนี่
แล้วแต่รถ เงินมาสุดไตรติ
มาเลย
ตะลุตรา ก็แมคโครมาได้สิ บ่มีไตรสิ
แต่ตลาดไป
โอ้ គេហៅស៊ីអាត្រីស្រះណោះ ខាគីមឡកត្រីណា 1 គីឡូក៏ដែរ 2 គីឡូនោះ ដេកហ្វៅស្រែឲ្យទៀតឃើញ ហើយរថគីមកហើយ กาดรอเลยครับ